Autonomy is an illusion.
ผมบอกทุกคนเลยนะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะเดี๋ยวผมบอกทุกคนตรงนี้เลยนะมองหน้าผมคือผมบอกก่อนเลยนะว่างานเนี้ยผมทุ่มสุดกายสุดใจมาก อี พี แรกเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีอะไรมาก อี พี สอง อี พี สามเนี่ยน่าจะเดือดผมคิดว่านะเพราะแค่สองนาทีมันน่าจะมีฉากอะไรโผล่มาไม่เยอะมั้ง อี พี หนึ่งน่าจะไม่เยอะ อี พี สอง อี พี สามน่าจะเดือดเดี๋ยวรอดู อี พี สอง อี พี สามซึ่งจะมาในวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็จะปล่อยมาทั้งหมดสาม part มั้งใช่เออตามกำหนดการนะครับถามว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปติดตามที่ Facebook Wild Rift Thailand หรือ YouTube Wild Rift ก็ได้นะครับซึ่งพุ่งตรงว่างานเนี้ยผมอะเต็มที่มากคือดีดตั้งแต่หกโมงเช้ายันเที่ยงคืนอะไม่ได้พักคือแบบพักมีพักไม่มีแต่เราเต็มที่กับมันมากจนแบบคนคนนึงจะทำให้ได้อะจนจนจนพี่ตีบอกว่ามึงจินสามสี่ทุ่มแล้วนะมึงยังดีดอยู่เนี่ยมึงมึงมึงกินอะไรมาเนี่ยมึงดูดยาเหรอบอกไม่ใช่พี่ผมแค่รู้สึกดีเอาจริงนะผมแค่รู้สึกดีใจที่แบบอยู่ดีไล Riot อ่ะเขาก็แบบจ้างผมให้ผมมาทำงานแล้วงานมันใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องเต็มที่กับมันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ภาวนาแล้วก็หวังว่า Riot จะไม่ให้งานนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับผมนะผมขอร้องเลยนะครับผมยินดีฮะลดค่าตัวก็ได้ครับขอให้เป็นของ Riot เป็น Wild Rift พอฮะแค่นั้นพออ่ะทุกคนพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมผมยังไม่พร้อมเลยแต่พี่โก้อะสงสารพี่โก้สุดพี่โก้ถ่ายเขาแลกด้วยเลือดเลยนะเข่าเขาแตกอีลิเซนกับพี่โก้วิ่งชนกันในฉากตอนที่ฉีดน้ำอีลิเซนยืนกับที่แต่พี่โก้ล้มเข่าแตก <laughs> อีลิเซนตัวเท่าเท่าเนี่ยเขาอะพอพี่โก้โคตรสูงเลยตัวโคตรสูงแต่ตัวท่านเนี้ยวิ่งชนกันไททันสิบห้าเมตรกับไททันสามสิบเมตรวิ่งชนกันสามสิบเมตรร่วงกูงงมากเฮียเข่าแตกใช่เข่าแตกเข่าแตกตรงเนี้ยตรงเนี้ยเข่าตรงเนี้ยแตกแบบเลือดไหลซะเลยเลือดแบบตรงนี้แตกเลยอะสงสารแกมากถ้าใครสังเกตนะจะเห็นตรงเนี้ยแกเป็นตรงเนี้ยเป็นแล็บคิดภาพนะเว้ยเป็นแล็บที่มันเป็นแล็บสำหรับคอไก่อะไก่ย่างห้าดาวอะอยู่ตรงแขนอะแล้วพันอย่างนั้นตลอดอะแล้วมันมีไฟอย่างเงี้ยเห็นเห็นเห็นไฟตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมมันคือ ulti ของลีโอน่าประมาณสองอันตั้งไว้แล้วก็สาดลงมาขอร้องร้อนชิบหายแล้วถ่ายตอนสิบโมงกูเหลือจะเชื่อจริงๆร้อนมากครับแล้วดูดิเขาผมผมจึงตั้งชื่อว่าพี่เกี้ยวพี่โก้สุกยังพี่บอกเออเนี่ยแขนกูอบชานอ้อยแล้วนะแดกได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยแล้วคิดภาพนะตรงขาเขามีแผลและกางเกงที่เขาใส่อะมันเป็นกางเกงแบบเวลาฝนตกแล้วกันฝนอะแล้วมันอบอยู่ในนั้นอะแล้วน้ำเจิ่งแล้วเหงื่อลงแผลตลอดอะแสบจัดเลยสงสารแกมากต้องคอยระบายคอยอะไรอย่างเงี้ยพร้อมยังฮะเอาง่ายๆว่างานเนี้ยผมรอมาสามปีกว่าจะได้รับงานเนี้ยโอ้โหคุณคิดว่าผมจะต้องทุ่มเทขนาดไหนมากับคลิป League of Legends Wild Rift Go สงกรานต์ อี พี หนึ่งนะครับผมพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมไป
Welcome to Wild Rift.
อ๋อโอเคพี่ ติ
Yeah, it's your boy.
เฮ้ยนี่เลยผมไง นี่เดินมาหล่อๆเลยอีลิเซนด้วย โอ้โห ข้างหลังเป็นมินเนี่ยนนะเป็นเด็กเออวางลำโพงอย่างเท่ มีไฟเฟยเดินมาชนกันอ่า ตั้งท่าฮับ ยึบ นี่ตั้งไว้เปิดลำโพง <laughs> ไอ้ใครวะเนี่ยทำไมเขาดึงหน้าจังเลยใครครับเนี่ยทำไมเขาดึงหน้าอย่างนั้นหน้าเขาพร้อมจัดเลยทำไมเขาดึงแบบนั้นโอ้โห โอ้โหเขาบอกให้วางลำโพงวางไงวางไงก็ได้วางลำโพงเพราะว่ามันเหมือนเป็นป้อมเออมันคือป้อมเว้ยเข้าใจปะ โอ้ยก็ น้ำตากูจะไหล นี่วางแล้วโอ้โห หุยตึงเปี้ยะโอเคอิลิเซนบอมฟิโอล่า ลีซินฟิตนี่นี่ นี่ ไอ้ ไอ้ ดูดูดูไอ้ ไอ้ ไอ้ นี่เขาบอกว่าให้วีฟขั้นสุดเหมือนกับว่าคุณเป็นยาสุโอะดูภาพช้าอีกทีฮะดูภาพช้าอีกที นี่ดูนี่ นี่หน้าตรงมาเลยหน้าสายตามุ่งมั่นดูสายตายาสุโอะเห็นไหมเห็นไหมดาบของเขาดาบแม่งคือดาบล่มแม่งคือดาบซามูไรแต่แม่งเป็นล่มเฮ้ยทำไมทำไมหล่อจังอะในกล้องอะเขินนะเนี่ยแต่ดำไปนิดนึงกู <laughs> แสงไม่สาดแสงไม่สาดกูเลย เอาดูครับ นี่ นี่ยาสุโอะไปทีนึง เอ ดูพี่ตี กูอะตอน ตอนถ่ายอะตอนถ่ายอะขำแล้วนะตอนถ่ายนั่งขำหลังกล้องกันยับเลยตอนกำลังถ่ายอยู่อะทุกคนต้องเก๊กถ่ายใช่ป่ะแต่เชื่อป่ะว่าตอนถ่ายเสร็จนั่งขำเขาแบบกำลังถ่ายอยู่กูถือดาบอยู่เงี้ยกำลังถือดาบอยู่แล้วพอหันไปมองแบบ ขำจัดเอาพี่ติกูมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยนะมึงดูพี่ติคนติดตามเขากี่แสนคนเอามาทำแบบนี้เนี่ยนะเอามานั่งกับพื้นเนี่ยแล้วนั่งน้ำตาไหลตอนแรกกันหนักกว่านี้อีกตอนแรกอะมันจะเป็นแว่นที่มันจะแบบเป็นดึมๆอ่ะเออเป็นแว่นแล้วแบบเป็นตาหลุดออกมากูบอกเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใช่เหรอวะนี่แค่นี้เขาก็ไม่รู้แล้วนะว่าใครมึงเอาเด็กอ้วนที่ไหนมาใส่ก็ได้ตอนแรกไม่เห็นหน้าเลยพันยับเลยสุดท้ายแล้วเขาต้องแบบเปิดหน้าออกมาบ้างไม่งั้นเขาไม่รู้ว่าเป็นใครถ้าเกิดว่าจะเอามาแบบแบบตอนแรกอะที่เป็นดาบแรกอะปิดทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วแว่นมาใส่อะมึงจ้างใครก็ได้ไม่ต้องเอาพี่ติกูมาหรอกเซียนติกูแบบอะไรวะเนี่ยเอากูพาแบบปวดหัวมากอันนี้บรอมเป็นโอ้โหบอมเป็นคุณอั๋นสาบานกูถามจริงๆนี่คือโปโล นี่คือโปโลนะครับ เอ เค เอ ไม้ม็อบ ดี ไอ วาย จัดๆและต้องกูสงสารเขามากต้องเอามาใส่ตรงเนี้ยตลอดเวลาแล้วมันก็จะหลุดไหลหลุดเข้าหลุดออกหลุดเข้าหลุดออกแล้วคุณอั๋นนะเวลาพูดเขาพูดเพราะเออผมรำคาญมากเลยครับผม ไม่ไหวอะครับ สงสารจัดบองให้เป็นโปโลนะตอนแรกกูบอกเฮ้ยทำไมบอมเก่งจังเลยอ่ะเอาเลนก้ามาไว้ตรงบ่าได้ด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับโปโลนะครับแล้วก็นี่โอ้สุดหล่อ นี่อันนี้หล่อสุดเลยอันนี้คุณโอมเพราะว่าคุณโอมเป็นเป็นลีซินลีซินล่างล่างหัวโล้นแต่เชื่อเหอะขนาดหัวโล้นยังเอารอดเลยหล่อที่หายคนอะไรที่บอกว่าคนอะไรขาวยันสะดือเพราะตอนถ่ายอ่ะมันเห็นสะดือมันเห็นอะไรหมดไงมันต้องแบบเปิดเสื้อออกนึกภาพออกว่าหล่อแบบหล่อหล่อแบบหล่อชิบหายเลยมึงอ่ะ ขาวหล่อจั๊วะเลยอ่ะโคตรดีอันนี้มีใครบ้างอันนี้เฮียโก้ลูกบอล ยาสุโอะครับผม ยาสุโอะครับผม ตบมือ ตบมือฮะทุกคนครับผมแสดงยินความยินดีกับผมหน่อยตบมือฮะ ตบมือตบมือให้ยาสุโอะคนนี้ฮะตบมือเลยครับ ตบมือฮะ ข้าแด่ไลออดในที่สุดข้าก็ได้ออกงานไลออดสักทีเย้ ชาบูยอมแล้วขอร้องนะครับผมจ้างต่อนะครับ ยอมแล้วนะครับผมขอร้องนะครับผมผมมี Valorant Mobile ต่อนะครับถ้าเกิดจะเปิดตัวในไทยเอาผมไปด้วยนะครับเขาบอกว่าเหมือนชินเฉาอะ เฮ้ยแต่สายตาดูสายตาก่อนสายตาผมนี่แบบจริงจังมากเลยนะและดูตรงผมอะเห็นเห็นเห็นทรงผมป่ะตอนแรกก็บอกว่าดูยังไงยาสุโอะวะดูยังไงก็แบบไม่ใช่ยาสุโอะดูมันคือลูเซียนเว้ยคือถ้าถือถือปืนคู่อะเปลี่ยนชุดนิดนึงอะลูเซียนเลยใช่เลยต่อไปก็คิงซอสอ่านี่คือคิงซอสนะครับ แล้วก็อันนี้ พี่ มูนฟอลลิงนะครับตบท้ายด้วยมามูมู <laughs> โดยเซียนติ เอาพี่ติกูมาทำอย่างนี้อีกแล้ว อ้าวมาแล้วครับผม นี่แน่ ไอ้ไอ้ กูยักคิ้วทำไม กูยักคิ้วทำไมเนี่ยกูยักคิ้วทำไมก่อนโอ้ my god กูยักคิ้วทำไมก่อนดู อันนี้ น้องอ๋อน้องฉากนี้อ๋อโอเคข้างหลังใครคุ้นๆข้างหลังใครครับข้างหลังคือพี่อิดเลสเลตนะครับตอนแรกแกไม่อยากออกมาด้วยไม่อยากออกกล้องด้วยแกเขินแกบอกผมผมหลบหลังๆเลยไหมครับไม่ได้ต้องต้องออกครับต้องออกไรคนที่ต้องออกครับพี่อิดโดนแกงอ่ะเอาง่ายๆว่าแบบพี่อิดโดนแกงหนักมากอ่ะ
มาเอาอะไร
อ่า
เออ มาเอาเลย รองเท้าดิ
รองเท้า
อืม
รองเท้า
เอาแบบไหน
มีแบบไหนบ้างจ๊ะ
เท้าลดคูลดาวน์เท้าดูดเลือดเท้ากันตีเท้ากันซีซี
เยอะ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 อยู่
เอากันซีซีแล้วกัน
ไม่ขาย
เอา
เฮ้ย
เอา
ขายเฉย
เท้ากันตี
ไม่ขาย
เท้าดูดเลือด
ไม่ขาย
รถคูลดาวน์มีไหม
ไม่ขาย
เอาเอา ซื้ออะไรได้มั่งอะ
เพิ่งเริ่มเกม
เดี๋ยวทำไมเจาะหน้ากูเยอะจังวะทำไมช็อตเมื่อกี้เจาะหน้ากูเยอะจังอะงงเฮ้ยช็อตเนี้ยทำไมต้องเจาะหน้าผมเยอะจังอะ
ซื้ออะไรได้มั่ง
นี่ เจาะจังเลยอะเฮ้ยมันจะหล่อไปไหมมันหล่อไปหรือเปล่าทำไมต้องเจาะหน้าขนาดนั้นนะครับผมไม่ใช่พระเอกของงานหรอครับเพราะว่าผมเป็นพระเอกของงานยังไงล่ะ Cringe cringe โคตร cringe เฮ้ยแต่ว่าตอนถ่ายอะตอนถ่ายอะมันต้อง cringe เพราะว่าถ้าเกิดว่า cringe ปุ๊บพอออกมาหน้ากล้องปุ๊บมันเป็นปกติ มันคือเรื่องแปลกประหลาดมากเลยนะเวลาเราถ่ายแบบที่มันแบบ cringe cringe แบบนี้พอมาถ่ายเป็นงานอย่างเงี้ยแม่งดูดีเออก็แปลกแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นแข็งๆอะออกกล้องปุ๊บตายดูออกปะแบบหน้าติดๆขัดๆอะไรอย่างเงี้ยเอาต่อครับ
ไม่ขาย
รถคูลดาวน์มีไหม
ไม่ขาย
เอาเอาซื้ออะไรได้มั่งอะ
เอา
เพิ่งเริ่มเกม มีตังค์แล้วเหรอ
อุ้ย
อ๋อ
มีเหลือกี่บาท
อ้าวดูเลยมีตังค์อยู่เท่าไหร่เนี่ย
ถ้าได้ยินนะถ้าทุกคนได้ยินประโยคเมื่อกี้นะครับทุกคนจะได้ยินประโยคที่ว่ามียี่สิบห้าบาท <laughs> ใช่ทั้งตัวกูตอนนั้นในกระเป๋ากูมียี่สิบห้าบาทจริงๆ <laughs> อยู่ในกางเกงกะจะซื้อเป๊ปซี่กินมากแต่ลืมไปว่าในกองถ่ายเขามีเป๊ปซี่ให้กินตลอดไงเลยสบายใจหน่อย นี่รองเท้า <laughs> อ๋อ อ๋อฉากปะทะกัน
Engage. กันไว้อีกนิดเกมมันพลิกกัน
โอ้เดี๋ยวโยบอยกูมีฉากนี้ด้วยเหรอกูไม่เห็นรู้อ๋อเขาไปถ่ายฉากอ๋อโอเคโอเคฉากเนี้ยผมไม่เห็นเพราะว่าเขาให้ทีมน้ำเงินไปพักก่อนแล้วก็ให้ทีมแดงอะถ่ายอ๋อโอเคโอเค
ได้ ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนแต่ช่วยกันได้อีกนิด
เออหยุดอะไรวะเฮ้ย อี พี สองอยากดูแล้วว่า อยากดูว่า โอ้ my god อยากดู อ่าอยากดู อยากดูอ่ะเออกูจะร้องไห้จริงๆกูแบบ <laughs> มันงานมันดีอ่ะแล้วพอเราได้เห็นงานเราหน้าเราไปอยู่ในงานมันมันดีอ่ะน้ำตาจะไหลไป
Cause everybody's on your head.
Ooh, yeah, he mad, I'm racking up white diamonds. Throw me in the sky, you would swear the sun shining. Ooh, yeah, he mad, I'm racking up white diamonds. Throw me in the sky, you would swear the sun shining.